เป็นไงครับลุงวันนี้
โอ้ดีจ้า
โอ้ยต้นคลิปนี้อากาศดีอากาศดี
กี่โลแล้วครับ
ตอนนี้จะตายแล้วครับ เหลืออีกประมาณ สี่โล มัน
ครับผม
เร็วไปนะเนี่ยพี่ โอ้เจ็ดชั่วโมงแล้วเนี่ย นอนเปิดแอร์เย็นๆ พลังงานเป็นไงลุงดีไหม
แต่ผมว่าอากาศเย็นทั้งวัน
มันอร่อยใช่ไหม
ซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ได้บรรยากาศนี้นะ
ใช่ครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แต่ยังไม่มีลมแล้วว่ะลม
ครับ ยอดแล้วครับ สวัสดีครับ นี่ลุงชวนเลยนะครับเนี่ยขึ้นรอบสองเนี่ย นี่มันเป็นเส้นทางรถออฟโรดนะครับเนี่ย